Ah, yeah! L O G. And we back once again for two thousand eleven. Let's
ครับเรามาถึงตรงที่จุดปล่อยเรือนะครับ จุดปล่อยเรือนี้จะอยู่ตรงคุ้มวัดเหนือนะครับ ตรงนู้นครับ ตรงนั้นจะเป็นที่ปล่อยเรือนะครับ แต่ว่านี่จุดที่น่าสนใจตรงนี้ครับจะเป็นจะเป็นพระครับพระที่องค์ที่ใหญ่มากครับ จะเป็น
นี่พระอุปคุต
จะเป็นพระอุปคุตนะครับ ของคุ้มวัดเหนือนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดปล่อยเรือนะครับ เดี๋ยวนี่สวัสดีครับ ครับนี่ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อร้อยตำรวจตรีสมควรเทียนชัยพงศ์ครับ
ถ้าวันนี้
ประธานร่องน้ำ
ประธานร่องน้ำอ๋อทำทำทำหน้าที่อะไรมั่งครับ
ครับ ประธานควบคุมร่องน้ำ
ประธานร่องน้ำเนี่ย
หน้าที่ติดตามเรือทุกเที่ยว
เรือทุกเที่ยวเลย
ครับ
จะจะดูอะไรมั่งครับ ถ้าเวลาเรือปล่อยลงไปสองลำพร้อมกันเนี่ย
ดูที่เรือทำผิดกติกา
อ๋อทำผิดกติกาคือ
หนึ่งเรือข้ามลูกครับ
ข้ามลูก
ข้ามธงธงจะมีสีแดงสีน้ำเงินครับ
จะมีฝ่ายอยู่ที่กองอำนวยการเป็นผู้ตัดสินใช่ไหมครับ
ครับคือ
หนักใจไหมครับมาเป็นกรรมการตรงจุดนี้
ก็หนักใจครับหนักใจนะธงครับ
หัวเรือนี่คือยกธง
ถ้าเป็นธงเขียวก็คือตัดสินได้เลย
อ๋อยกยกเขียวคือไม่มีการทำผิดกติกา
ไม่มีการทำผิดกติกา
ถ้าเป็นผิดกติกาล่ะครับ
ก็ยกธงแดงครับ
ยกธงแดงโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่ออนันตเดชครับ
อนันตเดชพี่อนันตเดชเนี่ยทำงานในตำแหน่งอะไรครับ
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ วันนี้มาทำหน้าที่อะไรครับตรงนี้
ก็ดูแลการปล่อยเรือ
การปล่อยเรือ
ครับ โอ้ครับ
ปีนี้การปล่อยเรือยากไหมครับ
ปีนี้รู้สึกว่าจะง่ายกว่าทุกปีนะครับ เพราะว่าน้ำค่อนข้างจะนิ่ง เพราะว่าที่ที่สนามตอนนี้เรามีมีเขื่อนกั้นน้ำนะครับข้างล่าง
อ่าน้ำ มีความมีความหนักใจไหมครับสำหรับการปล่อยเรือแต่แต่ละแต่ละรอบ
ไม่ไม่ค่อยหนักใจอะครับ
ไม่ค่อยหนักใจเนาะ
เพราะว่า ทีมเรือแต่ละเรือเนี่ยเขาเขามีความชำนาญอยู่แล้ว
แล้วแล้ววันนี้เนี่ยมีเรือที่ต้องปล่อยประมาณกี่เที่ยวครับเนี่ยโอ้ยประมาณสองสามหน้าครับดูก่อน
ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเที่ยว
เจ็ดสิบเอ็ดเที่ยวนะครับ
ตอนนี้ได้ยี่สิบสามเที่ยวค่ำแน่นอนนะ
ครับ ยังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยครับตอนนี้คิดว่าจะมืดเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าครับ
เมื่อวานประมาณทุ่มหนึ่ง
เมื่อวานทุ่มหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยสปอตไลท์เราก็ไม่มีนะครับ
ปีนี้ปีนี้น่าจะมืดกว่าเดิมนะวันนี้
จะมืดกว่าเดิมครับ
เพราะว่ามันเป็นเรือเรือใหญ่
เรือใหญ่
อ่าเรือใหญ่ยาว
ใช่ครับ
ใช้เวลา ในการดัน ดันตัวขึ้นมา
แล้วก็มีปัญหาเวลาเรือแข่งใหม่ด้วยใช่ไหมครับ ถ้ามีเรือกลับมาแข่งใหม่ก็ต้องเพิ่มเที่ยว เพิ่มเที่ยวอีก
เที่ยวตอนนี้ก็เพิ่มไปสองเที่ยวแล้ว
สองเที่ยว โอเคครับขอบคุณมากครับ
ปีก่อนๆนะครับ ผมเคยมาดูนะครับ มันจะเป็นน้ำไหลนะครับ เขาจะปล่อยเรือไหลมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีนายท้ายดึงเชือกนะครับ ครับตอนที่เป็นน้ำไหลนะครับ
โอ้
เขาจะปล่อยให้ไหลไหลไหลมาเรื่อยๆนะครับ พอไหลมาถึงจุดที่จะปล่อยนะครับ พอมันเท่ากันปุ๊บนะครับ เขาก็จะ ให้สัญญาณนะครับ แล้วก็ปล่อยเรือไปได้นะครับ ครับ มันจะมีปัญหานะครับ ช่วงน้ำไหลก็คือ เวลาไหลมาแล้ว มันจะ มันจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ต้องถอยคืนนะครับ ปล่อยใหม่นะครับ
อืม
ซึ่งจะล่าช้ามากนะครับ
โซ่พินันดึงนะครับดึงนะครับดึงไว้นะครับ
แต่ปีนี้น้ำนิ่งนะครับสังเกตนะครับ จะปล่อยง่ายนะครับเพราะว่า
จักรเพชรนะครับปล่อยขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
เรือจะไหลไม่แรงนะครับ ก็เลย
นิดเดียวนิดเดียวนะครับ
ทำให้การปล่อยนะครับ
โซ่พินันดึงดึงดึงนะจักรเพชรดึงได้ครับ
สะดวกขึ้นนะครับ
อ๋อจะมีการปล่อยเรือ
นะ
ปล่อยไม่ได้เนาะ
กรรมการจะบอกนะครับ ให้ปล่อย
เอาถอยนะครับถอยใหม่
นิ่งครับ ครับนะครับ ถึงไม่ได้นะครับ ต้องต้องถอยใหม่นะครับ เลยไปแล้ว
ถอยถอยนะครับ
เลยไปเยอะแล้วนะครับ เลยไปเยอะแล้วต้องต้อง
นิ่งนะครับนิ่งนะครับระวัง
ปล่อยง่ายครับ ปีนี้ครับ ซึ่งซึ่งปีก่อนๆเนี่ยน้ำไหลต้องมีการดึงเชือกด้วยนะครับในท้ายนะครับ
ไปแล้วครับ
แต่ไม่เหลือเหลือแม่แล้วลูกเธอ ถึงอย่างนี้ไม่ก็ไร แม่จะรอรอรอคงสักวัน ลูกอาจจะคิดถึงแม่ จะเป็นอย่างนี้ เราสองคนแยกทางซะดีกว่า แค่ตอบคำที่ฉันถามเธอเธอยังตอบไม่ได้ เรื่องจริงก็แค่บอกว่าใช่ ถ้าไม่จริง แค่คำตอบหนึ่งคำเธอยังลังเลจะเป็นอย่างนี้จะให้ฉันเชื่อได้ไง ว่าเธอกับเขาไม่มี และเขาได้เบอร์เธอมาอย่างไร ถ้าเธอไม่เป็นคนให้ไปเธอเห็นฉันโง่นักหรือไง ที่เขา มากไหม จะมีแค่ไหนจะมีเท่าไร คงไม่มีวันแค่ไม่รักเธอ ก็มีแค่ไง พยายามอีกสักเท่าไร นานเท่าไร ก็คง ไม่ได้ อยู่เคียงข้างกัน คงเป็นแค่ ฝัน เรามันแค่คนธรรมดาธรรมดาไม่มีสิ่งที่รัก
<laughs>